ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งวิธีล้างไส้ RO 6Q ถึง2ค4 q ครั้งนี้มาล้างแล้วก็มาทวนความจำอีกครั้งหนึ่งเริ่มสตาร์ทเครื่องด้วยแมนนวดครับอ่านั้นก็มาดูอ่าโอเคลักษณะนี้มีสีค้ำขำ มีโคนมีโคนด้วยมีหินปูนด้วยโอ้โหเยอ,ะ,อะตอนนี้เราล้างอยู่สองไส้ก็คือ18คิวคิวดูกันช,ชัดๆแบบบอมกันโอ้โหออกกันแยกลัวเลยครับใครอยากที่จับทองล้างดูก็ไม่ยากครับก็ขั้นตอนแรกก็หาอุปกรณ์มาต่อ ก่อนเข้าปัม๊มตอนเข้าปั๊ม AO แล้วก็มาพ่วงใส่ถัง้อยดิสใส่ถัง้อยดิสแล้วก็ขาออกดูด้านหลังกรณดขาออกจาก AO อันนี้เราเป็นเครื่องล้างสมมติว่าไม่ใช่เครื่องล้างจะไม่มีวาลวก็มันจะมีท่อน้ำทิ้งที่จะเข้าไปตรงนี้แต่เราก็ต่อสามทางแยกออกมาแล้วก็ ทำไว้เพื่อปล่อยทิ้งไปลงคลองเลยอ่โอเคจากนั้นก็อีกส่วนหนึ่งเราปิดไว้ในลาล้างแล้วก็บนต่อไปตามมันไปขับแคบหน่อยอมานี่เพ่อ,อขึ้นมาเนี้ยล้วประมาเนี้ยมาขึ้มาลง,างบนบนขึับมา่มาลงนี้อ่โอเคก็คือวิธีต่อประมาณนี้การผสมน้ำก็คือ วิธีผสมน้ำอยากให้ผสมอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า30ลิตรหรือ35ลิตรพอเพื่อให้เข้มข้นส่วนก็ใส่กดกดต้องเป็นกดมะนาวห้ามเอากดเกลือกดเกลือก็จะมีผลอยู่หลายอย่างหนึ่งจะทำให้ไส่เน่าหรือไส้ดำเมื่อล้างไปจะพักหนึ่งมันจะมีการเป็นสารแข็งเน่ากดเกลือไม่แนะนำแต่มันล้างออกดีสำหรับคนมาง่าย ถ่าสำหรับเราเราเน้นกดมะนาวที่สามารถผสมอาหารได้เพื่อความปลอดภัยครับก็เรามีกดมะนาวผสมใส่ประมาณนี้2ลิตร2ลิตรผสมน้ํา30ลิตรแล้วก็คนเข้าก,กันแล้วก็นั่งก็มาสตาร์ทเครื่องตอนนี้เครื่องเดินอยู่อ่าสตาร์ทเครื่องก็มันจะ,จะดางบนนานประมาณ30 นาทีห้ามไม่เกินนั้นก็อยู่ประมาณ20-30นาทีหลังจากนั้นเมื่อเราล้างบน30นาทีเสร็จแล้วเราก็เป็นทำการปิดวาล์วตรงนี้วาล์วตรงนี้ก็เอาถังไปล้างทำความสะอาดเอาฝน้ำทิ้งเอาถังไปล้างทความสะอาดเพื่อจะมาเติมด่างต่อไปในขั้นตอนคล้ายๆกับกดใส่2ลิตรคล้ายค่ยยกัน แล้วก็หลังนั้นเราก็สตาร์ทเพื่อเพื่อล้างเอาน้ำซอฟน้ำซอฟเข้ามาล้างล้างากดที่อยู่ในในไส้ให้มันออกไปให้มันสะอาดแน่ประมาณสัก10หรือย0ินาทีหรือประมาณ30ินาทีน่าจะหมดหลวนั้นก็ไม่อ้องเออดื่มไปกรณีเราจะล้างล้างออก เราจะต้องติดวาล์วตรงนี้แล้วก็เสีเสิดตรงนี้เพื่อให้มันทิ้งไปจนกว่ากดแน่ใจว่ากดที่เราละที่อยู่ในในเครื่องออกหมดอ่าหลังจากนั้นก็เราก็มาเริ่มเติมด่ายเติมด่ายตัวนี้2ลิตรอ่าใส่น้ำสามสิบลิตรเท่าเดิมแล้วก็บนคล้ายๆกับตัวนี้แล้วก็พอครบ30สนาทีก็ ปิดเครื่องทำเป็นล้างก็จบแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้ล้างให้สะอาดตอนนั้นก็เดินเครื่องเครื่องเสร็จแล้วก็ปล่อยออกทอนนั้นทิ้งก่อนปิดวาลแล้วก็ปล่อยตองนั้นทิ้งแล้วก็เติมเครื่องปกติจากนั้นก็ปิดเราก็จะคลายวาลคือตอนที่เราจะล้างทีงานเราคลายวาลทั้งหมดทาวาลทั้งหมดแล้วเดินเครื่องน้ำทิ้งไปเลยทิ้งสามสิบเลขไม่ใจบ่าหมดแล้ว จากนั้นค่อยบีบก็บีบดูเราก็จะรู้ว่า,า,าถ้าเราตั้งที่ร้อยถ้าเกิดเข็มมันขึ้น8ปดหรือสิก็คือว่าสําเร็จออกครับก็ทั้งนี้ก็จบเพยงเค่อนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ<ส>เพื่อจะให้เราได้มีกำลังใจเพื่อจะนำคิดใหม่ๆมาให้เราดูให้หาวิธีแก้ไข ในขณะที่เราไม่ต้องไปซื้อไส้ราคาแพงแพงล้างได้สองสาครั้งก็ประหยัดเงินไปเยอะขอเพียงแค่จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ